มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย วิเคราะห์หา a มาก่อน a ของเราก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า x กำลังสองเนาะ ก็คือเลขสาม b ก็เท่ากับหก c ก็เท่ากับสามนะคะ เริ่มต้น หา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก่อน b กำลังสองก็คือหกกำลังสองลบ สี่ a คือสาม c คือสามนะคะ หกกำลังสองได้สามสิบหกลบสี่คูณสามเป็นสิบสอง สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราเท่ากับศูนย์ เมื่อกี้นี้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราถ้ามันเท่ากับศูนย์ สมการก็จะมีหนึ่งคำตอบหรือคำตอบเดียว x เท่ากับลบ b ก็คือลบหก ไอ้คำตอบเดียวที่ว่านี้มันมาจากตรงนี้ค่ะ มันมาจากรากที่สองของศูนย์ตรงนี้ มันก็คือศูนย์ใช่ไหม เพราะนั้นลบหกบวกลบศูนย์มันก็ไม่ได้มีค่าอะไรเนาะ ก็ไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะคะ ส่วนด้วย สอง เอ ค่ะ a คือสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ลบหกส่วนหก ลบหกส่วนหกก็เท่ากับลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคำตอบของอันที่สอง อันนี้คือเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สามเหมือนเดิมหา a มาก่อน a เท่ากับสาม b เท่ากับสอง c ก็เท่ากับสาม ได้ a ได้ b ได้ c เสร็จ ตรวจ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ค่ะ b กำลังสองคือสองกำลังสองลบสี่ a คือสาม แล้วก็ c คือสาม สองกำลังสองเป็นสี่ ลบกับเหมือนเดิมเลย อันนี้คือสามสิบหก คำตอบก็คือลบสามสิบสอง เห็นไหม b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเราติดลบ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์ สมการอันนี้มันจะไม่มีคำตอบ ตรงนี้เราก็จะตอบว่า เนื่องจาก b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ ดังนั้น สมการนี้ ไม่มีจำนวนจริง เป็นคำตอบ ไม่มีจำนวนจริงเป็นคำตอบ แต่เดี๋ยวเราจะสามารถมาหาคำตอบได้ในกรณีที่ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ของเรามันน้อยกว่าศูนย์ในหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ โอเคเนาะ